โอ้ยเด็กน้อยเด็กน้อย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพาคุ้มครองลูกพาคุ้มครอง โอ้ย
แม่ตอนนั้นยังไม่เสียชีวิตพอเด็กออกมาหลวงพี่ก็ ไปดูเอาหายหายใจยังหายใจอยู่ยังบอกอยู่ว่าเด็กปลอดภัยแล้วนะ ยังบอกอยู่ พยักหน้าอยู่พอสักพักหันไปมองอีกแล้วไม่หายใจแล้วตอนนี้
เพิ่นเป็นหน่วยกู้ภัยนะคะ เพิ่นเป็นกู้ภัยค่ะหน่วยกู้ภัยนะคะแป๊บนึงค่ะ โอ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวพาคุ้มครองลูกพาคุ้มครอง โอ้ค่ะค่ะแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยว
พอตอนนั้นหลวงพี่กำลังจะส่งน้ำพอดี ได้ยินแต่เสียงดังตุ้มดังดังดังมากเลยหลวงพี่ก็เลย รีบเดินขึ้นมาดูพอเดินขึ้นมาดูก็เห็น เหตุการณ์คือว่ารถ ชนกันสามคันหลวงพี่ก็ไปเดินไปดูรถคันแรก ก็ไปส่องดูเอาไม่รอดแล้วคันนี้เพราะว่า หน้าคนขับมันติดกับพวงมาลัย ก็เลยไปดูคันที่สองก็เห็น โยมผู้ชายคนหนึ่งเนาะ เจ็บอยู่หลวงพี่กำลังจะเดินออกมาตอนนี้ ก็ได้ยินเสียงเด็กร้อง ก็ไปเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งก็เปิดไม่ได้หลวงพี่ก็เลยให้โยมเอาค้อนไปให้หลวงพี่แล้วก็ไปทุบกระจก ฝั่งคนนั่งออกแล้วก็ไปเปิดประตูแล้วก็เด็กออกมา ทีแรกก็ไม่ไม่คิดนะว่ามีเด็กหลวงพี่ก็กำลังจะเดินหนีเพราะว่า รถกำลังวิ่งเลยตอนนี้ก็ได้ยินเสียงเด็กก็เลย ไปดูเปิดประตูไม่ได้ก็ เอาค้อนมาทุบกระจกแล้วก็เด็กนั้นอยู่ ตรง พักเท้าของคนนั่งด้านข้าง กับแม่แม่ตอนนั้นยังไม่เสียชีวิต พอเด็กออกมาหลวงพี่ก็ ไปดูเอาหายหายใจยังหายใจอยู่ พอสักพักหันไปมองอีกแล้วไม่หายใจแล้วตอนนี้ ใช่ใช่ยังยังบอกอยู่ว่าเด็กปลอดภัยแล้วนะ ยังบอกอยู่ พยักหน้าอยู่ใช่ใช่เขาก็มาช่วยเอาถังดับเพลิงมาดับให้เพราะว่าคันที่มีกระบะ ทรงเลงอ่ะมันไฟกำลังจะลุกเขามามาดับให้พอดี อ๋อล่าสุดมา คนที่เป็นลูกนะ ให้พระอาจารย์บุญมี มาเชิญดวงวิญญาณกลับไปทำบุญที่บ้านเกิดแล้วอยู่ที่ชุมพร เห็นแต่ คนขับรถเก๋งนะ คนที่ใช่ใช่เห็นเขาบอกว่าจะแซงหรือเปล่าแซงไม่พ้นหรือยังไงคันที่ที่มีเด็กจะแซงต้องใช้ความระมัดระวังอ่ะ เวลาขึ้นมอ ไปไหนต้อง ดูดูให้ดีๆอ่ะ